สนับสนุนโดย Inspiration Game Store ไปซื้อกันได้เยอะนะครับ
ไหนวะดีม
Endurance ไงที่มันเป็นรูปคนตัวดำๆวิ่งอ่ะ
อ๋อ
ผมอยู่ข้างดงเบอร์รี่
อ๋อนี่ไง skill
เห็นดงเบอร์รี่ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวผม อ๋อนี่ไง up skill
ดีมอยู่ไหนเนี่ยกูรออยู่เดี๋ยวกูจะไปเกาะอื่นละ
ดูเบอร์รี่อยู่ เดี๋ยวกูจะลองทำเป็นเบอร์รี่แบบ
survival เดี๋ยวฮะโอเค
survival
survival เฮ้ยทุบเตาเตา
อืม
เฮ้ยเพื่อนเตาเพื่อนเตา
เพื่อนเต่า
<laughs> เล่นหมด <laughs> ทรงผมเดียวกันไม่ได้ยอมไม่ได้
กำ
ทรงผมเดียวกันผมรู้สึกว่าทรงผมนี้มันน่ารักไปแล้ว
มาเออกลับ เลยกลับทางเดิมกลับทางเดิมแล้วก็ไปเอารถ
<sighs>
Channel ไอเคนอะไรวะดีม
เคนมันไปสร้าง channel ใหม่มันชื่อ Equationer
ส่งมาดิ
ที่เกียจลง
กูจะไปกด dislike
ปล่อยไปฮะ สงสารนะ สงสารนะ
ไม่คุ้นได้ไงครับเขาเคยเป็น
สงสารนะ
หัวหน้า
<laughs> อ๋อดูแลวทำไมว่ายเร็วกว่ากูดี
ผมว่ายน้ำเป็นท่าอาหาร
ฮะว่ากูไหว้ถอยหลังเหรอ
คุณเฉียง
หมา
หายาก เก็บเบอร์รี่ทุกอย่างอะเก็บเบอร์รี่เมื่อคุณให้เห็นมัน ผมจะไม่ให้คุณได้ยินมัน
ไม่ไกล
เบอร์รี่รู้สึกจะมีสามสี มี อยู่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ดีมบ้านเราอยู่แถวนี้ใช่ป่าวะ
ไกลอ่ะ ไกลกว่าจะถึง
ขอสีเกมกากเสียตังค์ด้วย
เกมกากเกมกาก
แต่ก็ไม่ควรเล่นของเถื่อนกันนะครับ
ใครวะ
คนที่เล่นของเธอนากากว่าเดิมอีกนะ
ฮะ ครับ
ก็คุณก็ไปดิคือผมตอบการีน่าทอล์กอยู่ฮะ
อย่าช้านะอย่าช้านะพาหลงนะ
โอเคผม
ไม่ ไม่ได้กลับบ้านเองนะ เออ ไม่รอรถนะ ลุกละเต็มที่เลย
เดี๋ยวนะ
อันนี้ถึงค่ายทหารแล้ว
เฮ้ยเบอร์รี่อะเบอร์รี่
โอมเก็บ ทำไมมึงไม่เก็บเลยวะ
ผมอยากได้เบอร์รี่
กำลังออกไปดี
เออ ไป
เบอร์รี่เยี่ยมได้แล้ว
ไอ้โรคจิต
ไม่ ไม่ เออ มันเป็นของรักของผมเลยเนี่ย อันนี้เป็นเบอร์รี่สี ซีด pale แปลว่าซีดเป็นสีเผือก
อืม
พอ สีเผือก
อืม เยี่ยม
ไปทิ้งร้านกูอะ
มุกอะไร
ดี
อืม
กูปลูกผักไว้กูเอาผักมา
เฮ้ยแย่โอ้โห
อ่ะ อยู่ไหนนะ
นี่เยอะ
อยู่
เยอะไปโอเค
ไอโอมอยู่ไหนนะ
ปลูกผักปลูกผัก
ปลูกผักแล้วมึงอยู่ไหนอะ
อยู่ตรงเลียบชายหาดอะ
เรียบชายหาด
ตรงใกล้ๆ ไอ้หาดอะไรวะ
ไอ้ห่ามึงไม่กลับบ้านละ
พี่ตี
กลับ กูบอกเก็บอาหารก่อนไงเพราะว่ากูอีกเซิร์ฟนึงกูอยู่ตรงนี้ไง
ฮะ ไอ้ห่า
เพราะงั้นเกิดมากูไอ้เหี้ยอันตรายที่หาย
เหรอ อ๋อแล้วแต่งั้นกูกลับบ้านเลยนะ
ไปรอก่อนดิ
ที่บ้านมีอาหารอยู่แล้วไง รถกูเลือดสาดแล้วเนี่ยมึงรีบกลับมาเร็วดี
เออจริงรถเร็วที่สุดกูรถที่เร็วที่สุดกูขับแล้วนะเว้ย
แต่ต้องสีม่วง
รถเหรอ
60กว่ารถเหมือนกันอ่ะแต่เป็นสีฟ้า
สีฟ้า
เออแม่งอย่างเร็ว
นั่นเครื่องมือข้างหน้าแล้วก็ตี
โคตรโหด ออกไป อ้าอ้า
ไม่ตายชนยังไม่ตายโอมรีบมารีบมาโอม เฮ้ยอย่าฟาดรถอย่าฟาดรถรถพังได้รถพังได้ ไม่ ฟาดคนได้ไม่ว่าแต่อย่าฟาดรถโอเค กลับบ้านนั่นเดี๋ยวไปทำฟางกลับไปทำ
อ่ะ
เอ้า
รถกูเฮฮาเนี่ย ใคร
เฮ้ยเดี๋ยวซื้อของ
เออ
ไม่แวะแล้วขี้เกียจแวะแล้ว
เดี๋ยวผมกลับไปถึงบ้านแล้วเดี๋ยวผม ไม่ได้ละ
โอเค จะได้ไม่เปิดไม่
ต้น
หัววะ
อะไรอ่ะ
ไอ้โปเตโต้อะเล่นเกมในนี้ก็ปวดหัว
รู้สึกปวดหัว ต้องเล่นนิดเดียวมาได้แต่ว่าเยอะไม่ได้นะ
อืม
เราผ่านได้กว่า
เดี๋ยวเราพาเหินฟ้า ลิฟคิง เหินฟ้าทูทะยัน
นี่
ไม่รู้
นี่
นะ
ขวาที่ซ้ายซ้ายมันเป็น ทีปีเตอร์อิสแลนด์
เต้แล้ว ไปกูจะกลับบ้านก่อน
เออเอาบอกนะให้กู โอ้ย
แล้วมึงเปิดไฟยัง
ครับ
แดดเอา เอา มึงแบกเบอร์รี่ไหมครับ
เชฟถึงแล้ว โอ้โหซอมบี้กำลังตีไฟ อือหือ
อ่า อ่า
ไปตีซอมบี้ไปตีซอมบี้ซอมบี้มันตีไฟ
อ่า
มันล็อกจิต เฮ้ยตอนนี้มีธนูด้วย ใช่แล้วนะจะน่าจะหาย อืม เดินเดินเดินโดดลงไปเลยไม่หักไม่หักผมทดสอบแล้ว นะไม่แน่นะอืม
หน้าไม้หายาก ต้องหาเองอ่ะ
ถ้าเดิน ถ้าเดินผมน่ารัก
เรื่องเรากองไฟ
เมื่อวานอ่ะ ฉันไปกินเบอร์รี่หนึ่งมานะ
กินเบอร์รี่อ่ะ
คุณมี
เออผมอยากอัดคลิปตอนที่ผมกินอะ ผมโคตรชอบอ่ะโคตรชอบชอบชิบหาย
ไอ้เหี้ยโรคจิต
เดี๋ยว ไม่
เดี๋ยวผม
นี่
ผมงก
ฮะ
ขับรถดิ
ขับรถ
เออ
มาไปหาเบอร์รี่กันมา
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวผมจะกินพร้อมคุณมา
มันไม่ติดตามรถ
อ๋อ
จะบอกไว้
ก็ติดเอาไอ้เหี้ยกูก็ร้อง
เนี่ยใครว่างๆมาไอ้นี่หน่อยดิเออสองคนน่ะมึงไม่ต้องไปหาเบอร์รี่เลยมึงก็มานี่ก็มานี่ก็มาทำงาน
ทำต้นไม้ใหญ่ๆ <laughs> โอเคโอเคโอเค
เห็นต้นไม้จิ๋วๆนี้ไหมกด F ที่มันจะเป็น
อ๋อ
เออไม่ใช่นี่มันจะเป็นกะหล่ำออกมา เออแล้วก็กะหล่ำ เออ กำ
เอ้ย งั้นคุณเก็บงั้นคุณเก็บแล้วกันผมเก็บเกี่ยว
โอ้ผักหายไปไหนหมดวะ เอ๊ะ
แค่มองก็เปลี่ยนได้ โคตรโหด โอเค เอ้ยอย่า เอา เอาเหรอ <laughs> อ๋อ
เอออย่ามานี่มานี่ผมจะสอนทำฟาร์มก่อน
ทำอะไร โอเคโอเคโอเค
หลังจากที่เก็บแล้วใช่ป่ะมันก็จะเป็นของแบบเนี้ยกดเก็บขึ้นมานะฮะกด
ครับ ครับ
ครับกด craft นะ
ครับ
ก็ craft แล้วก็เอา ข้าวโพดที่เราเพิ่ง
อ๋อ
craft มายัดเข้าไปในช่องที่เราจะ craft ของต่อไป ยัดเข้าไปแค่ ยัดไปนะ craft มามันจะได้มาเป็นเม็ดข้าวโพดนะฮะ
หนึ่งอัน
มันได้มาสองอัน
ครับ
ถ้าเป็นข้าวโพดใหม่ๆแบบมันเรียกว่า fresh potato เอ้ย
ผมได้ corn seed อ่ะ
corn นั่นแหละได้ corn seed มาสองอัน ไอ้นั่นมัน corn seed
อืม
เนี่ยแล้วก็เอามาปลูกหยิบขึ้นมาแล้วก็มาปลูกแค่นั้นแหละ เราจะได้มีอาหารกินกันต่อไปนะ
เกมนี้มันเศรษฐกิจพอเพียงชัด
แล้วก็พอเราที่เรา login เกมมาเนี่ย ผีจะเริ่มโจมตีถ้าไม่ตัวเราเองก็ตีของที่เราสร้างอย่างเช่นพื้นไม้ นี่อย่างพื้นไม้ฐานบ้านที่ผมวางไว้ เออ แล้วก็แบบพวกต้นไม้เนี่ยมันเดิน มันเดินมาเว้ยแล้วมันก็แบบ แล้วก็หักเลยอ่ะคือแบบแค่ดอกเดียวก็ตายเลยนะเว้ยต้นไม้
ๆโอเคงั้นเดี๋ยวผมไปละจะไปละโอเค
โอเค
ก่อนไปก็ เอ้ยนี่แหละ เอ้ยโอ้โห รู้สึก
เพลิดเพลิน
โอ้โหสุดยอดไปเลยณจุดๆนี้ ความรู้สึก
เอ้ยเจอซีเมาที่ผมว่าผมที่ผมมีสระมัน
หลังจากกินเบอร์รี่ โอ้ย
มาเอาที่ผมดิผมปลูกผักอยู่
คุณ
ปลูกผักอยู่เนี่ยมาเอาที่ผมดิ
โอ้
ผม
โอ้สุดยอด
ปลูกผักอ่ะ
นี่คือความรู้สึกสำหรับหลังจากกินเบอร์รี่สุดยอดมากโอ้นี่แหละโคตรชอบเลยครับ
แป๊บหนึ่งนะ
เป็นอะไรที่ finale มาก
เอา red berry หรือว่า green berry เนี่ย
กินเบอร์รี่กินเบอร์รี่
เหมือนกันแหละกินอันไหน มันจะมีโอกาสอยู่ประมาณ10-50ได้หรือมั้ง เนี่ยเนี่ย เนี่ย
โอ้ย
ลอง
โอ้ย โอ้โหสุดยอด มันเป็นแบบ
ชีกินแล้วรสชาตินะ
อ่ะ โอเคเป็นเหมือนเดิม
อ่า
อ้าวโอ
กินแล้วไม่ติดใจมา
โอเค
กินต่อกินต่อ
โอ้โห โคตรติดใจ
ทีมทีม
กินไปให้หมด
ทีมเปิด PVP ดิ
ฮะ
เปิด PVP
เปิดไงวะเปิดไม่เป็น
เฮ้ย นะ
มันจะเปิดได้ก็ต้องออกไปข้างนอกมั้งโอ้ยโอ้โหเหี้ยระเบิดสัตว์ นะกินไปสองอันยัง
เอ้ยเอ้ยลองขึ้นนี่สี่คนนี่ทีม ขึ้นรถใหญ่ขึ้นรถใหญ่
ไม่เป็นไรเลยเหรอ
เอ๊ะ ดู
เดี๋ยวผมเอาคลิปนี้ลงเฟซโอเคป่ะ
ดวงดีเว้ย
เอ้ยมันโคตรฟินอ่ะคือมันเป็นความรู้สึกสำหรับกินเบอร์รี่เมื่อกี้ผมถ่ายไปแล้ว
พลังงานเบอร์รี่ฮะ
เลย
คุณลงไปหาตามพงหญ้ากินดิ
อืม โคตรฟินอ่ะ พูดเลยไม่เคยมีอะไรฟินขนาดนี้มาก่อน
ครับ ดอกนี้
นี่เดี๋ยวว่า
สวดมนต์ก่อนแล้วค่อยกิน เออ เออ รอบกองไฟด้วย อื้อหือ นะ
เป็นยัง
งั้นก็ไม่ต้องกินแล้ว
ไม่ต้องกินแล้ว
ไม่ต้องกินแล้วอืมอืม
ไม่โคตรถึกอ่ะ
อืมอืม